สงกรานต์ปีนี้ผม ขอตั้งจิตอธิษฐาน กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายที่ผมเคารพบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่ทวดวัดช่างให้สมเด็จญาณสังวร สมเด็จกรมหลวงวชิรวงศ์เจ้าวาดวัดบวรนิเวศเก่าพระสมณเจ้าสมเด็จกรมพระยาปวเรศวิริยาลงกรณ์พระสมณวัดบวรนิเวศพระสมณเจ้าวชิรญาณวโรรสวัดบวร หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ครูบาศรีวิชัยหลวงปู่ฟั่นอาจารายโย แล้วก็ท่านพลีธรรมทโร หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนหลวงปู่บุญมีโชติปาโล หลวงปู่ลี วัดถ้ำผาแดง หนองวัวซอ นะครับและพ่อแม่ครูอาจารย์อีกมากมายหลายท่านรวมทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินครุฑนาคอินยมพรหมยักษ์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนี้ และขอให้บุญบารมีที่ผมได้ทำมาทุกๆเช้าในการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ทำสมาธิภาวนา จงประทานพร ส่ง สิ่งที่เป็นสิริมงคล ไปให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ฟังรายการนี้อยู่ขอให้บุญบารมีต่างๆเหล่านี้ที่ผมทำมาทั้งชาติก่อนและชาตินี้ตลอดจน องค์พุทธคุณและพุทธานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผมได้เอ่ยชื่อไปแล้วนั้น จงไปสู่ท่านผู้ชมไปสู่ครอบครัวพ่อแม่ ลูกหลานพี่ป้านาอาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีความสงบในจิตใจ ขอให้รู้จักพอเพียง ไม่โลภ นะครับและขอให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์และขอให้มีความสุขความอบอุ่นในครอบครัวของทุกๆท่าน และเจริญก้าวหน้าและสุขภาพที่ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม